อุ้ยตัวนี้ฉันฉันเหมือนฉันจะเคย
เฮ้ย เฮ้ยหน้ามันขาวแล้วก็อันนี้ดำแล้วก็แบบแขนยาวมากอ่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเอาลิ้นเอาลิ้นจบ
เอ้ย ถ้าตีสองตีสามเนี่ยตื่นมาฉี่แล้วเจอแบบนั้นอ่ะอุ้ยไม่ไหวอ่ะ
อย่างเงี้ย เหมือนตัวเหมือนตัวมิสเพริกินอะ
อะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ
เธอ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 ไม่เอามา
เฮ้ยอันนี้ห้องเดียวกันใช่ไหมมันเป็นแอนนา room อันนี้
เออ ไม่ไม่ฉันเป็นคนละห้อง
dog room
อะไรอะ
ว่ะ
อะไรอะหมาเหรอ
หมา หมากลายเป็นอะไรอ่ะ
หมา เดี๋ยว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 หมาจริงเหรอ
ก็เมื่อกี้มันบอกว่า dog room ไง แอนนา room
อนารูม
อันนี้ห้องของแอนนาแล้วมันก็มา เฮ้ยแต่เมื่อกี้มันเป็นหมา เฮ้ยดูสิ
เฮ้ย อะไรอ่ะมันไม่เหมือนหมาเลยอ่ะ
ใช่
มันเหมือน
เหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้ไอ้หัวน่ะใช่หมาแต่ตัวเอ้ย
เดี๋ยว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 ยืนยืน
ทำไมมันยืนเหมือนคนเลยอ่ะ เงา เงา ไม่ต้องกรี๊ด เหมือนเรารุด โอเคอันนี้ก็เป็นกล้องวงจรปิด
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะไรเดี๋ยวก่อน
อะไรอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สังเกตแล้วก็มองกลับไปที่วงกลมสีแดงบางทีเขาจับได้จากกล้องวงจรปิดอะดูสิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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  แสงอะ
มันมีแสงอะเฮ้ย
เหมือนลอยอะไรไป
มันเหมือนกับผีกระสืออะ แถวภาคอีสานอะที่แบบ
แต่เมืองนอกมันมีกระสือเหรอ
หุยกระสือมันก็คงล่องลอยไปทุกที่นั่นแหละเฮ้ยดูสิมันเป็นวิญญาณอะ
<laughs> เนี่ยเนี่ยเป็นแสงไฟอะ วิ่งแล้วก็หายไปอาจจะเป็นแบบพูดอะไรอย่างงี้ก็ได้
เฮ้ยเอ้ยอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไร
อะไรโผล่ตรงนั้นอะ
อะไร
มันจะต้องเป็นแมงมุม
มันคืออีหยังหมา
แมงมุมยักษ์
ไม่ว้าย
อะไรอะ
เธอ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  มันเป็นเหมือนเหมือนมือ
เหมือน แมงมุมเหมือนเหมือนสัตว์ประหลาดอะแล้วก็ขโมยเด็กไปอะ
ใช่แล้วก็
แล้วมันก็ดึงไปเลยอะ
แล้วก็ ฮึบโอ้
ดูดิแล้วเด็กก็หายไปในภายในพริบตา
เธอน่ากลัวมากเธอน่ากลัวมาก
ลิแล้วอะไรอะดูวงกลมสีแดง
อะไรอ่ะ ในวงกลมแดงๆนะคะทุกคน เฮ้ย
เฮ้ยตีลังกาเฮ้ยอันนั้นมันเป็นมนุษย์มนุษย์มีปีก
เฮ้ยมันเป็นเป็นเหมือน มนุษย์เหมือนมันเหมือนมันเป็นปีศาจที่แบบเป็นค้างคาวเป็นแบบว่าตัวอะไร
เฮ้ย ค้างคาวมนุษย์มนุษย์ค้างคาว
ใช่มนุษย์ค้างคาวเป็นแบทแมนเหรอ
เฮ้ยแบทแมนแสดงว่ามันมีจริงสิ
<laughs> อุ๊ยอะไร
อะไรอะสุสานสุสานคนจน
อุ้ยฉันสุสาน สุสานคนช้ำ <laughs> อะไรอ่ะ
อะไรอะ โอ้ปะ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 เฮ้ย replay อีกรอบนึงเมื่อกี้เห็นไหมอะเห็นชัดหรือเปล่าว่ามันออกมาเลยอะ
โอ๊ย โอ๊ย น่ากลัวมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะ
เฮ้ย
ห้องลับ
อันนี้เอเลี่ยนเฮ้ยเขาใส่แพมเพิร์สด้วยอะ มีรอยสักด้วย
โอ๊ย
ห้องเจนนิเฟอร์
เจนนิเฟอร์ เจนนิเฟอร์โลเปซหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่
เจนนิเฟอร์คิมเหรอ
เจนนิเฟอร์คิมไม่น่าจะหุ่นดีขนาดนี้นะแต่ อันนี้เมื่อกี้ มันเป็นห้องเก็บของหรือว่าห้องแบบ
basement ฉันว่ามันต้องมาตามหา
ผลิต
หายไปแล้ว ฉันว่ามันต้องมาตามหาเจนนิเฟอร์
เดี๋ยวก่อนมันหายไปแบบฟึบเดียวเลยนะ
นี่ นี่เดี๋ยวก่อนนะ และแล้ว ห้องนี้ก็เป็นห้องที่
อ๋อ ห้องของพวกเขา
เฮ้ยกล้องสั่นกล้องสั่นกล้องสั่น
เฮ้ย
มันคืออะไรอะ
เฮ้ย มันจะต้องเป็นวิญญาณดิ
กรีดโอ้
โอ้ my god
ไม่ได้ทำภาพย้อนใช่ไหม
เปล่าสิลูกเดี๋ยวก่อน
หายไปไหนแล้ว
เกิดอะไรขึ้น มันจะหายไปเร็วขนาดนั้นได้ไงอะ
นั่นสิ
เฮ้ยออกมาเป็นคนอะเหมือนกับ
เอ้า
อ้าวอ้าว เอีย
เฮ้ย
อี
โอ้ my god
โอ้ อันนี้เขาเดินแบบสี่ขา
ไม่เคยชอบตัวนี้เลยอะ
แต่มันน่ากลัวมาก
ใช่มันน่ากลัวมากมันแบบ
เฮ้ยเธอดูดิ
ติดตาตัวแบบนี้มันหายตัวไม่ได้นะดูดิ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 แต่มันดูดวิญญาณด้วยนะ แล้วคือมันตัวมันติดกันนะดูดิ
ใช่สอง
คือไม่ชอบ
หรือว่าจะเป็นคนสองคนติดต่อกันอย่างเงี้ย
เอ้ยมันมีหัวแต่หัวมันติดกัน โอ้
น่ากลัวมาก
จริงเป็นเราถ้าเจออย่างนี้ก็คือไม่นอนแล้วนะไม่อยู่แล้วด้วยบ้านนั้นน่ะ
มีคนมาแกล้งเขาตอนกลางคืน ดูดิ
ไม่แต่มันเหมือน
เฮ้ย เปิดประตูออกมาไม่มีใครเลย
เฮ้ยเป็นไปได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เอ้า อ๋อมันกระโดดใส่
เฮ้ยแล้วก็ถูกลาก
เฮ้ยแล้วเขาโดนลาก อุ้ย
เฮ้ยเหมือนโดนอะไรเฮ้ยเหมือนมีอะไรบางโอ๊ย
แล้วเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
เธอเขาบอกว่าผีถ้วยแก้วอ่ะมันมีจริง
นั่นสิ
อ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
มีบางอย่างเกิดขึ้นในขณะเดียวกันที่แก้วมันเลื่อน
เดี๋ยวนะ โอ้
โอ๊ยเงาเขาเฮ้ย
อ๋อ ตกใจเงา
อะไรอ่ะเบเบ้เธอเห็นอะไรบางอย่างไหมอ่ะ
เดี๋ยวนะ เฮ้ย
มาดูอีกทีนึง
ต้องดูอีกทีนะคะ
ทำไมอ่ะเกิดอะไรคือยังไงอ่ะ
ยังไง ยังไง หึ
อะไรอ่ะ
ขยับแล้ว
ไอ้อะอ้า
แก้วแตก
โอ้ my god
เป็นไปได้ไงอะ
ดูดิ คือแบบแรงพลัง
ใช่มัน
แห่งแบบ
บึ้มออกมาเลยอะ
เออ วิ ยิ่งกว่าระเบิดอ่ะคือแรงอัดเนาะเขาเรียก
ใช่
ไปมันมืด ตื่น
มันจะตื่น
ตื่น อืม
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ทุกคนน่าน่ากลัวมากอ่ะทุกคนดูดิ
เฮ้ย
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 เฮ้ย อุ้ยถ้าเจอแบบนี้นี่คือแบบ
อืม เฮ้ย เฮ้ย อะไรอ่ะ
ฉันไม่อยู่แล้วเธอฉันก็ต้องวิ่งสิ
เฮ้ย เฮ้ยวิ่งวิ่ง
เฮ้ย
โอ๊ยเขาเข้าไปในถ้ำ
แล้วอะไรอยู่ในท่อล่ะ
นั่นสิ
อะไรอยู่ในรูนั่นน่ะเฮ้ยแต่เหมือนเป็นผู้หญิงอะหรือว่าจะเป็นจะเป็น
ผีจูออน
ใช่
อุ้ย
ดูดิ
ผมผมยาวดำดำอ่ะเฮ้ย
ผมยาว ใช่ผมมันยาวกะผมมันยาวและดำด้วยค่ะ
ยาว คือลือ
มาแล้ว
เดี๋ยวนะโอ๊ยโอ๊ยอะไรอ่ะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยเปิดอันแรกก็แบบ
อุ้
กองทัพแมงป่อง
ย อุ้ยน่าก้ลัว
ฮู ฮู้
โอ้
โธ่
ลองลองดูนะคะนี่นี่นี่
นั่น อ้า
อุ้ยมันเหมือน
ยฟันน่ากลัวมากเฮ้ยดูอีกทีนึงดูอีกทีนึง
ลองดูลองดูทีหนึ่ง เดี๋ยวนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว้าวว้าวมันวิ่งตามเลยอะ
เฮ้ย ใช่คือแบบตาสีขาวๆอ่ะเฮ้ยน่ากลัว
เป็นไง มาดูพร้อมๆกันว่าสองคนนั้นเขาเห็นอะไร เธอดูที่ลูกศรลูกศร
เดี๋ยวสีขาวขาว
เฮ้ย
ขาวนั่น มันคืออะไรอะทุกคน เดี๋ยวนะ มนุษย์ต่างดาว
วิญญาณแล้วแหละแบบนี้แล้วในป่าแบบเธอดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยหาย
เฮ้ย
หายวับไปแล้ว เขาวงกลม เฮ้ยนั่นไงอุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยยักษ์ นะมันเหมือนยักษ์เลยอะใช่ไหม
ใช่ใช่ทำไมตัวใหญ่อย่างนั้นน่ะ
อุ้ย อุ้ยดูสิ มนุษย์ไททัน อุ้ยผมยาวแบบเฮ้ย
โอ้ ตัวใหญ่มากแล้วนี่ใครเดินเข้ามา
เมื่อจักรยานขี่เองไม่หวั่นใครมา
เอ้า
ลากไป จักรยาน
เดินสวนกันแต่มองกันไม่เห็นเลยเหรอ
ดูดิ
แล้วสรุปใครเป็นวิญญาณ ใครเป็นตัวจริง
ผู้หญิงนั่นน่ะต้องเป็นวิญญาณแน่ๆเลยอ่ะหรือว่าใครอ่ะต้องเป็นผู้หญิงนั่นดิใช่ไหมคือเดินเข้ามาคือใคร
หรอ คือแยกไม่ออกเลยว่า
คือแยกไม่ออกอ่ะขนลุกอ่ะน่ากลัวสำรวจอะไรอ่ะ
ใช่ใช่เฮ้ย ทำไมเขาชอบเข้าป่าตอนกลางคืนกันเนาะเขาไม่กลัวกันหรอ
คือมันเข้าไปแล้วแบบมันก็มีอะไรที่แบบเราอ่ะไม่คาดคิดเฮ้ยแสงเดเฮ้ย
อะไรอะ
เห็นแสงทำไมอ่ะ เฮ้ยหมู
แวบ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 
ฉันว่าหมูป่ามันไม่น่าอ้าว
มันเป็นเงาสะท้อนของตุ๊กตาเขา
จริงเหรอ
ใช่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีภาพมีภาพ
เธอ
เงาผู้หญิง
ฉันเอ้ยน่ากลัว
เธอเห็นไหมเธอเห็นไหม
เสียวอ่ะเสียวหลังเสียวไส้เอ้ยเปิดประตูเข้ามาอ๋อมีคนมานั่ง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 เปิด ประตู
เอ้าอะไรอะ อ้าย โอ้ โอ้ my god มันเป็นกระ
จกใครเคยชนกระจกบ้างชี้ไปคนหนึ่งแล้วเคยชนกระจกคือแบบดีที่มันไม่พังอ่ะแต่หัวโนมากเลยอ่ะปึกแบบนี้เลยอ่ะโอเคอ่ะจัสเกียร์ เอาค่อยๆขึ้นค่ะค่อยขึ้นเพราะว่าจะต้องเอาขึ้นโอ้โหดูคนข้างหลังค่ะโอ้ยอุตส่าห์แบบอืมอืมอืม เฮ้ย แบบ มีหน้าช่วยเลยเราเนาะและไอ้คันหน้าก็เบรกแบบกระทันหันเอ้าปุ๊บ ใครผิด เอ้าลงก่อนแล้ววิ่งหนีเอ้า อะไรอ่ะเฮ้ยแล้วออกโอ้ my god รถแค่นั้นแล้วออกมาเป็นสิบสิบคนเลยเหรอแล้วเกิดอะไรขึ้น อ๋อ ก็ยังดีอ่ะไม่แบบกลัวรถระเบิดเหรอหรือว่าไงอ่ะ อะไรอ่ะวิ่งหนีหน้าเฉยอ่ะ เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอไม่ได้แบบนี้มันไม่ได้พ่อหนุ่ม